ทายเพื่อนๆนะจ๊ะก็ทำงานวนไปเนาะ เลือกเบอร์เหมือนเดิมมาแหละเบอร์หนึ่งสองสามสี่ เสร็จแล้วก็พากินลำไยสักวันก่อนนะช่วงนี้ก็ไม่มีเวลาเนาะใครที่ ชุดเด็ก สีอะไรอะ น่ารักไหม เออใครมีลูกสาวนี่ทักทายเพื่อนๆนะจ๊ะก็ทำงานวนไปเนาะ เลือกเบอร์เหมือนเดิมมาแหละเบอร์หนึ่งสองสามสี่ เสร็จแล้วก็ ชุดเด็ก สีอะไรอะ น่ารักไหม เออใครมีลูกสาวนี่ รักทุกคนนะจ๊ะบ๊ายบาย รักทุกคนนะจ๊ะบ๊ายบาย เออถามไทยหาทวีพรเนาะ ที่เขาก็ทำงานอยู่นะจ๊ะตอนนี้ก็ ยังทำงานอยู่จ้ะ เฮ้ย มีเบอร์ห้าด้วย นึกว่ามีแต่หนึ่งสองสามสี่ว่ะมีเบอร์ห้าด้วยว่ะ ตายละ คิดถึงเพื่อนๆทุกคนเลยนะวันนี้ก็มาทำงานเหมือนเดิม เดี๋ยวจะ ดีเลย ชุดน่ารักมากชุดเด็กน่ารัก ก็มาทำรักทุกคนนะจ๊ะบ๊ายบาย ดีเลย ชุดน่ารักมากชุดเด็กน่ารัก ก็มาทำรักทุกคนนะจ๊ะบ๊ายบาย เออถามไทยหาทวีพรเนาะ ที่เขาก็ทำงานอยู่นะจ๊ะตอนนี้ก็ ยังทำงานอยู่จ้ะ ก็วันนี้ไม่มีอะไรนะก็ทำงานพี่แสนก็ทำกับข้าวเนาะ ก็ช่วยกันงานเหมือนเดิมนะจ๊ะทำไปเรื่อยๆจ้ะ เลือกเบอร์ ช่วงนี้งานเร่งนะทวีพรก็เลยหาย หายตัวพากินลำไยสักวันก่อนนะช่วงนี้ก็ไม่มีเวลาเนาะใครที่ เฮ้ย มีเบอร์ห้าด้วย นึกว่ามีแต่หนึ่งสองสามสี่ว่ะมีเบอร์ห้าด้วยว่ะ ตายละ พากินลำไยสักวันก่อนนะช่วงนี้ก็ไม่มีเวลาเนาะใครที่ สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้มาทำงานแล้วก็อัดวิดีโอคลิป นี่ก็ทำงาน ร้อนมากเลย ดูสิผมฉัน ดีเลย ชุดน่ารักมาก ชุดเด็กน่ารัก ก็มาพากินลำไยสักวันก่อนนะ ช่วงนี้ก็ไม่มีเวลาเนาะ ใครที่ถามไถ่หาทวีพรเนาะ ทวีพรก็ทำงานอยู่นะจ๊ะ ตอนนี้ก็ ยังทำงานอยู่จ้า สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้มาทำงานแล้วก็อัดวิดีโอคลิป นี่ก็ทำงานร้อนเนาะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก กูมาอัดคลิปเฉยๆนะจ้า บ๊ายบาย เนี่ยสวยไหม สวยเนาะ ถ้าใครมีลูกสาวนี่จ้าบไปเลย ร้อนมาก อากาศก็ร้อน รักทุกคนนะจ้า บ๊ายบาย ร้อนมากเลย ดูสิผมฉัน อุ้ย มีเบอร์ห้าด้วย นึกว่ามีแต่หนึ่งสองสามสี่ว่ะ มีเบอร์ห้าด้วยว่ะ อุ๊ยตายละ เนี่ยสวยไหม สวยเนาะ ถ้าใครมีลูกสาวนี่จ้าบไปเลย ร้อนมาก อากาศก็ร้อน พากินลำไยสักวันก่อนนะ ช่วงนี้ก็ไม่มีเวลาเนาะ ใครที่ ร้อนมากเลย ดูสิผมฉัน งานเหมือนเดิมนะจ๊ะ ทำไปเรื่อยๆจ้ะ เลือกเบอร์ ช่วงนี้งานเร่งนะ ทวีพรก็เลยหาย หายตัว รีด อากาศก็ร้อนนะ คิดถึงเพื่อน อุ้ย มีเบอร์ห้าด้วย นึกว่ามีแต่หนึ่งสองสามสี่ว่ะ มีเบอร์ห้าด้วยว่ะ อุ๊ยตายละ คิดถึงเพื่อนๆทุกคนเลยนะ วันนี้ก็มาทำงานเหมือนเดิม เดี๋ยวจะ คิดถึงเพื่อนๆทุกคนเลยนะ วันนี้ก็มาทำงานเหมือนเดิม เดี๋ยวจะงานเหมือนเดิมนะจ๊ะ ทำไปเรื่อยๆจ้ะ เลือกเบอร์ ช่วงนี้งานเร่งนะ ทวีพรก็เลยหาย หายตัว ทักทายเพื่อนๆนะจ๊ะ ก็ทำงานวนไปเนาะ เลือกเบอร์เหมือนเดิมมาแหละ เบอร์หนึ่งสองสามสี่ เสร็จแล้วก็ สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้มาทำงานแล้วก็อัดวิดีโอคลิป นี่ก็ทำงาน สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้มาทำงานแล้วก็อัดวิดีโอคลิป นี่ก็ทำทักทายเพื่อนๆนะจ๊ะก็ทำงานวนไปเนาะ เลือกเบอร์เหมือนเดิมมาแหละเบอร์หนึ่งสองสามสี่ เสร็จแล้วก็ ดีเลย ชุดน่ารักมากชุดเด็กน่ารัก ก็มา สวัสดีจ้าเพื่อนๆวันนี้มาทำงานแล้วก็อัดวิดีโอคลิป นี่ก็ทำงาน ก็วันนี้ไม่มีอะไรนะก็ทำงานพี่แสนก็ทำกับข้าวเนาะ ไปช่วยกันพากินลำไยสักวันก่อนนะช่วงนี้ก็ไม่มีเวลาเนาะใครที่ ก็วันนี้ไม่มีอะไรนะก็ทำงานพี่แสนก็ทำกับข้าวเนาะ ไปช่วยกันร้อนร้อนเนาะวันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก กูมาอัดคลิปเฉยๆนะจ๊ะบ๊ายบายเพื่อนทุกคนนะจ๊ะ ใครที่คิดถึงทวีพรนะจ๊ะก็รอแป๊บนะช่วงนี้ก็งานเร่งมากเลยเนาะ ร้อนมากเลยดูสิผมฉัน ดีเลย ชุดน่ารักมากชุดเด็กน่ารัก ก็มาทำชุดเด็ก สีอะไรอ่ะ น่ารักไหม เออใครมีลูกสาวนี่งานเหมือนเดิมนะจ๊ะทำไปเรื่อยๆจ้ะ เลือกเบอร์ ช่วงนี้งานเร่งนะถ้าวิพรก็เลยหาย หายตัวงานเหมือนเดิมนะจ๊ะทำไปเรื่อยๆจ้ะ เลือกเบอร์ ช่วงนี้งานเร่งนะถ้าวิพรก็เลยหายหายตัวร้อนร้อนเนาะวันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก กูมาอัดคลิปเฉยๆนะจ๊ะบ๊ายบาย คิดถึงเพื่อนๆทุกคนเลยนะวันนี้ก็มาทำงานเหมือนเดิม เดี๋ยวจะทักทายเพื่อนๆนะจ๊ะก็ทำงานวนไปเนาะ เลือกเบอร์เหมือนเดิมมาแหละเบอร์หนึ่งสองสามสี่ เสร็จแล้วก็ เนี่ยสวยไหม สวยเนาะ ถ้าใครมีลูกสาวนี่จ้าบไปเลย ร้อนมากอากาศก็ร้อนทักทายเพื่อนๆนะจ๊ะก็ทำงานวนไปเนาะ เลือกเบอร์เหมือนเดิมมาแหละเบอร์หนึ่งสองสามสี่ เสร็จแล้วก็พากินลำไยสักวันก่อนนะช่วงนี้ก็ไม่มีเวลาเนาะใครที่ เนี่ยสวยไหม สวยเนาะ ถ้าใครมีลูกสาวนี่จ้าบไปเลย ร้อนมาก อากาศก็ร้อน อุ้ย มีเบอร์ห้าด้วย นึกว่ามีแต่หนึ่งสองสามสี่ว่ะ มีเบอร์ห้าด้วยว่ะ อุ๊ยตายละ อุ้ย มีเบอร์ห้าด้วย นึกว่ามีแต่หนึ่งสองสามสี่ว่ะ มีเบอร์ห้าด้วยว่ะ อุ๊ยตายละ ก็วันนี้ไม่มีอะไรนะ ก็ทำงาน พี่แสนก็ทำกับข้าวเนาะ ไปช่วยกัน ชุดเด็ก สีอะไรอะ น่ารักไหม เออ ใครมีลูกสาวนี่ รักทุกคน